จิไรยะกับโอโรจิมารุใครเก่งกว่ากัน ในโลกของนารูโตะการเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของจิไรยะและโอโรจิมารุเป็นหัวข้อที่จุดประกายการถกเถียงในหมู่แฟนๆตัวละครทั้งสองมีพลังอย่างเหลือเชื่อและมีความสามารถเฉพาะตัวที่ทำให้คู่ต่อสู้น่าเกรงขามในการต่อสู้ เริ่มจากจิไรยะซึ่งเป็นหนึ่งในซันนินในตำนานและเป็นอดีตอาจารย์ของนารูโตะอุซึมากิ จิไรยะเป็นที่รู้จักจากจักระสำรองอันมหาศาลและความเชี่ยวชาญในโหมดเศษซึ่งทำให้เขาสามารถควบคุมพลังแห่งธรรมชาติเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วของเขา นอกจากนี้จิไรยะยังเป็นผู้ใช้ที่เชี่ยวชาญของไทจุตอสึ นินจุสึและก็นอจุสึและสามารถรวมทักษะของเขาเข้ากับโหมดเซียนเพื่อสร้างการโจมตีที่ทำลายล้างได้ ในทางกลับกันโอโรจิมารุเป็นอดีตสมาชิกของ Hidden Leaf Village และเป็นที่รู้จักจากความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับคาถาต้องห้าม โอโรจิมารุมีความสามารถในการใช้วิชานินจาหลายรูปแบบ และสามารถจัดการกับร่างกายของเขาเองเพื่อสร้างแขนขาที่หายไปและเพิ่มความสามารถทางกายภาพของเขา นอกจากนี้โอโรจิมารุยังมีพรสวรรค์พิเศษในการสัมผัสจักระ และสามารถใช้ความรู้เรื่องจักระเพื่อสร้างคาถาที่ทรงพลังได้ เมื่อพูดถึงพลังดิบมันยากที่จะบอกว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างจิไรยะกับโอโรจิมารุ ความเชี่ยวชาญในโหมดเศษของจิไรยะทำให้เขามีพลังมหาศาล ทำให้เขาสามารถสร้างการโจมตีทำลายล้างที่สามารถทำลายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้ นอกจากนี้ความรู้ขั้นสูงของจิไรยะเกี่ยวกับไทจุสึ นินจุสึ และก็นอจุสึทำให้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามในการต่อสู้ ในทางกลับกันโอโรจิมารุมีความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับรูปแบบต่างๆของนินจุสึและสามารถจัดการกับร่างกายของเขาเองเพื่อเพิ่มความสามารถทางกายภาพของเขา นอกจากนี้ความสามารถเฉพาะตัวของโอโรจิมารุในการรับรู้จักระทำให้เขาสามารถสร้างคาถาอันทรงพลังที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย ท้ายที่สุดคำตอบว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างจิไรยะกับโอโรจิมารุขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแง่ของพลังดิบความเชี่ยวชาญในโหมดเศษของจิไรยะทำให้เขาได้เปรียบอย่างมาก อย่างไรก็ตามความรู้ขั้นสูงของโอโรจิมารุเกี่ยวกับรูปแบบต่างๆของนินจุสึและความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขาเองทำให้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามในการต่อสู้ ตัวละครทั้งสองได้รับตำแหน่งหนึ่งในนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนารูโตะและเป็นที่นับถือสำหรับความแข็งแกร่งและความสามารถอันน่าทึ่งของพวกเขา ใครแข็งแกร่งกว่ากัน ทิ้งไว้ในความคิดเห็น ขอบคุณสำหรับการรับชมของคุณ